สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชัยธวัชยันก้าวไกลไม่มีดีลกับเนวิน มีแต่รอดูคดีซุกหุ้น ศักดิ์สยาม เลขาธิการพรรคก้าวไกลปัดดีลเนวิน บอกไม่เป็นความจริง ตอนนี้มีแต่รอดูว่าคดีซุกหุ้นของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่พรรคร้องไปยังปปช.เมื่อไหร่จะคืบหน้า วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา นายชัยธวัชตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความผ่าน Twitter ส่วนตัวว่า มีคนถามมาเยอะ เรื่องข่าวที่บอกว่า ก้าวไกลไปขอดีลกับนายเนวินชิดชอบ ประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในฐานะครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย ผมขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับ ตอนนี้มีแต่รอดูว่าคดีซุกหุ้นของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่เราร้องไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.เมื่อไหร่จะคืบหน้า ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ